โอเค
อ่ะความรักของเราต้องรอ
อ่าไหนใครจะเปิดก่อน
อ่ะ
หนึ่งสอง
เปิดก่อนแล้วกัน เปิดเมื่อวานที่บอกว่ายอมรับเป็นแฟนแล้วคืออะไรงง
ชัดเจนการแบบเปิดใจเลย
เปิดใจเปิดใจเหรอคะ
เปิดใจเลยกลางรายการเลยค่ะ
ก็คือจริง ๆ แล้วเอาตรงๆ ถ้าถามจากใจคือไม่ได้อยากเปิดเพอเอิญเลสเขาเปิดให้ก่อนอ่าเราก็ เออเราเตรียมกันทุกวันค่ะ เราเตรียมกันทุกวันว่าเวลาใครถามให้พูดว่าอะไร โสดลูกหนึ่ง พอนับห้าปุ๊บ คุณตำรวจอ่า ตบมือให้หนึ่งนะคะตบมือให้หนึ่งลูกเขาเปิดไปตอนบ่าย เราก็เลยคิดว่าอ่ะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ปรากฏโอ้โห คนถามเยอะมาก แล้วคนก็ไปจับตาเป็นผู้กองไอซ์ซึ่งเราบอกไม่ใช่นั่นน่ะเพื่อนสนิทเรา พอเราบอกว่าไม่ใช่คนก็ถามอีกว่า แล้วคนไหนอะคนไหนอะที่เลสพูด แล้วเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเจอกันตอนกลางคืน ก็เราก็คิดว่าเออเปิดเป็นรูปก็น่าจะจบไม่ต้องตอบคำถามเยอะ พอเปิดปุ๊บหกชั่วโมงอ่ะปิดดีกว่า อ่ะปิดดีกว่า มีเรื่องอะไรเอาปิดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรทำให้เราปิดเลยอะคะ
ก็อาจจะเป็นเพราะหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่เคลียร์กันนะคะเราไม่ได้เข้าใจกันแพทย์ไม่ได้มีเวลามาแบบ ตามรื้อตามเช็คใครอะเนาะซึ่งถ้าเขาแค่ดีกับเราเราคิดว่ามันก็โอเค แต่ทีนี้ถ้ามันยังไม่ชัดเจนเราคิดว่าปิดไปก่อนมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็เลยปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเคลียร์กันอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
การ
แต่ว่าพี่แพทไม่รู้ก่อนล่วงหน้าใช่ไหมครับว่า
ไม่รู้ค่ะ
แบบเคยคบกับคนนี้
อ๋อไม่ใส่ใจอะไรเลยดีกว่า
แล้วพอมันมีข่าวมาเห็นว่าเราก็ถึงขั้นงอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่าเรา protect ตัวเองเนาะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องมาเจออะค่ะ
ครับ
เราอยู่ในจุดนี้เราดูแลตัวเองค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันมากระทบกับเรา
ครับ
เราคิดว่าก็ไม่ต้องไม่ต้องรับมันดีกว่า ดีกว่ามานั่ง เปิดแล้วก็รอเวลามานั่งตอบคำถาม แพทก็เลยคิดว่าปิดไปเลยน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
เราไปรู้เองหรือไป
อ๋อถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เปิดเราก็ไม่รู้ พอเปิดปุ๊บก็เริ่มมีชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองคอยส่งข้อมูลมา เราก็เลยได้รู้ พอเรารู้ เราก็ให้เขาไปเคลียร์มาก่อน ใช่พอเคลียร์แล้วค่อยว่ากัน
ทำให้เรามั่นใจถึงแบบบอกเขาว่าเขาเป็นแฟนเพราะอะไรครับ
คือจริงๆอย่าเรียกว่ามั่นใจ พรุ่งนี้อาจจะเลิกกันก็ได้ เอาจริง ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะปิดก็ได้นะ เดี๋ยวรอตามข่าวนะ อ่ะอันนี้เราพูดกันแบบว่าเราไม่ต้องมาแอปกันเลย
อ่า
จะใครจะบอกว่าอุ้ยเร็วหรืออะไร อ๋อเร็วเป็นเป็นคนเร็วช่วงชีวิตเราผ่านอะไรมาหมดแล้วในชีวิต ไม่ใช่เป็นเด็กอายุ สิบแปด นะ เราเราคิดว่าเราเร็วเราก็ไม่เสียเวลากับอะไรเลย แล้วแพทก็รู้สึกว่า เราเคยมาหมดแล้ว จะเรื่องเวลาจะนานจะช้า ทุกอย่างถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ ถ้าเขาแค่ดีกับเรา แล้วเรา happy กับสิ่งที่เขาดีกับเราจบ
แล้วพี่แพทไม่สืบเลยเหรอว่า
ไม่ไม่แพททำแต่งานเลี้ยงแต่ลูก แพทจะเอาเวลาที่ไหนไปสืบ อย่างวันเนี้ยสิบเอ็ดโมงเพิ่งจะได้พักเมื่อกี้ มันไม่มีเวลาเลย เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเขาต้องจริงใจกับเราดี แล้วการที่พอเราเปิด การที่เราได้รู้ข้อมูล แพทกลับมองว่าการที่เปิดโอ้ก็ดีเหมือนกันมีคนช่วย
สแกน
เช็ครายละเอียดให้เราไม่งั้น
เป็นฝ่ายสืบให้
ไม่งั้นเราก็เราก็คงไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ย
เราได้คุยกับแฟนเก่าเขาบ้างไหมคะ
ไม่มีเหตุจำเป็นจะต้องไปคุยกับแฟนเก่าไม่ไม่มีเหตุจำเป็นเลยค่ะ
เออ
แต่แต่แต่เขา
อ่ะแล้วเราได้คุย
อีกฝ่ายอีก
เขาเคลียร์ตัวเอง
กับแฟนเราไหม
อีกหลายคนก็มองว่ามันเป็นระยะเวลาที่เร็วเกิน
เรียบร้อย
เร็วไป
ไปพี่
แพทไม่รู้ว่าสิแต่ขออย่างเดียวคือเขาเคลียร์ก่อนที่จะต้องเจอเรา
แต่เขาเคลียร์แล้วใช่ไหมพี่แพท
คือถ้าเขาเคลียร์เสร็จปุ๊บเราก็พร้อมคบเขาเลยใช่ไหมสมมติว่าเคลียร์ตัว
เขาเคลียร์หรือยังตอนนี้ให้เขาไปเคลียร์
คือณ
เองแล้วเรียบร้อย
ณช่วงเวลานั้นน่ะเขาเขาบอกว่าเขาเคลียร์แล้ว ส่วนจะเรื่องเวลาสั้นยาวแพทไม่ได้สนใจอะค่ะ
อืม
แต่อยู่กับเราคือต้องเคลียร์
อ่ะแล้วณนาทีนี้คือตกลงยังไงสถานะ
คือณตอนนี้
ชัดเจนไหม
ณตอนนี้ก็เราก็คุยกันนะคะ
เขาเคลียร์แล้วด้วย
ว่าเขาเคลียร์ก่อนก่อนอีกแต่แค่เราอะรู้สึกว่าเราไม่รู้เรื่องนี้
อ่า
เราเลยไม่ชอบใจ
อ่าฮะ
แต่ถามว่าก่อนคบเราเขาต้องเคลียร์แล้ว
อืม
เพราะแพทไม่ไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เลยเพียงแต่แค่เราไม่รู้พอเรารู้หลังคือเรารู้จากเอาพูดง่ายเรารู้จากคนอื่นเราไม่ชอบ
เออ
อ่า
เราชอบรู้จากปากคนที่เราคุยอยู่เท่านั้น
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยนะวันนี้เขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วว่าเรามีความมั่นใจในตัวเขามากแค่ไหน
ก็บอกอยู่ว่าพรุ่งนี้อาจจะเลิกกันก็ได้
อืม
จะเอาอะไรกับแพทณปภา
ทำไมทำไม ไม่แพ้ทำไมพูดแบบพูดแบบพูดแบบว่าเอ้ยไม่แน่นอนชีวิตมัน
เออ
ไม่มีอะไร
ไม่แน่
ความกึ่ง
แน่นอนเขาขอแต่งงานกันแล้วเขายังเลิกกันเลยก่อนมัน
อืม
ถูกป้ามันไม่มีอะไรแน่นอน
อ่ะที่เขาบอก
การออกตัวแรงของเขามีผลไหมคะ
สำหรับแพทเหรอคะเฉยๆ
อืม
แต่มีผลกับเขาหรือเปล่าแพทไม่แน่ใจ
พี่แพทมันเป็นเพราะแรงเชียร์จากเพื่อนๆเราหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็แบบโอเคกับ
เออเพราะ
น้องนาย
อ
ด้วยข่าวมันก้าวกระโดดเร็วมา
นภัสอะไรอย่างเงี้ยเออ
ืม
กเลยนะ
คุณตำรวจคนนี้
คือจริงๆอะ ที่ที่เพื่อนๆเชียร์อาจจะเป็นเพราะว่า เขาไม่ใช่แค่ดีกับเรา
อืม
อ๋อ
เขาดีกันพี่น้องเรา
อืม
พ่อเรา เพื่อนเราทุกคน มันก็คงไม่แปลกที่พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วทุกคน พยายามมาช่วยกัน support เรารวมถึงเพื่อนของฝั่งเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเริ่มเข้ามาหาเรายังไง
อ๋อน้องนาฟอีกแล้ว again number one
เออนะ
น้องนาฟเอาใจแม่ไปเลยลูก number one คือเรื่องราวมันก็คือเหมือนแบบได้มีโอกาสคุยกันเนื่องจากว่าแพทอะทำรายจะทำรายการใน YouTube อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชื่อรายการคือ On Sale ก็คืออยากเชิญคนโสดอะมามามาเปิดตลาดในในช่องเราอะไรเงี้ย
ไปมาไปมา
มานะเราอยากได้คนหลายอาชีพจริงๆอยากเราอยากให้ทุกคนมาเราก็เลยบอกว่า
ไปมา
ไปแล้วได้ผัวไหมคะ
เฮ้ย ถ้า
อืม
เออ
เดี๋ยวสิ
มี เรารับหมด
ใจเย็น
เอาก็ตรงๆอ่ะพี่แพทบอกว่าตรง
ซึ่งเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นมานะเราก็ถามทุกคนถามเลขาเราถามน้องเอ๋ยถามน้องนับอะไรเงี้ย ว่าถ้าเกิดมีเพื่อนโสดหรืออะไรอ่ะ
เอามา
เอามา
ๆอ๋อ
อ่าแล้วน้องนับก็แนะนำคนนี้มา
อ่า
อ่
อ๋อ
เขาแอบปลื้มเรามาก่อนไหมคะ
า ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขาก็เป็นแขกในรายการเราเนาะ
กำลังจะเป็นค่ะ
แต่ตอนนี้คือเป็นแฟนแล้วเราก็ไม่ต้องเป็นแขกแล้ว
ไม่ได้เป็นแล้ว
ไม่ใช่แขกแล้ว
อ้าย
พี่แพทหนูถามหน่อยรู้จักกันมากี่เดือนครับ
อุ้ยแต่เราไม่ได้นับเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็คือตั้งแต่วันที่แจ็คไปถ่ายรายการป่ะ
สักพัก นานกว่านั้นก่อนหน้านั้นอีกค่ะ
นี่เป็นแฟนกันกี่วันแล้ว
เกือบปีไหมคะ
ไม่เกือบไม่เกือบค่ะ
เป็นแฟนกันกี่วัน
ไม่รู้นะเปิดเปิดปิดปิดไม่นับแล้วล่ะ ใครจะ
พี่แพนเราขออนุญาตถามหน่อยมันมีข่าวลือว่าตัวเขาเองอะครับเพิ่งเลิกกับแฟนได้ห้าวันแล้วก็มาขอเราเป็นแฟนเรื่องนี้ยัง
แต่ว่าตอนนี้พี่แพท
เรานะเป็นคนพูดเอง
ไงครับ
อ่า
ไม่ใช่ข่าวลือน้องเป็นคนพูดเอง
เออแล้วยังไงครับมันเป็นเรื่องจริงไหม
แล้วทำไม
น้องเป็นคนน้องนับเอาเอง น้องก็เลยคิดว่า
อ๋อ อันนี้เราคิดเองเหรอ
ใช่สิทำไมอ่ะ เราก็นับของเราแล้วเราก็พูดออกมาเลยใช่
เออแต่ไม่ไม่สนใจว่าสั้นยาวเออ
ไม่สนใจไม่สนใจ
ทีนี้มันมันกลัวกลัวว่าทางโน้นเขาอาจจะยังเคลียร์ไม่เรียบร้อยแล้วเรามาจะมาวุ่นวายกับเรา
อันนี้คือ
มาสิมาเลย
ใจเย็น ใจเย็นหน่อย
เมื่อวานมาสิ
ใจเย็นหน่อย
แว้นมาสิ
รออยู
ไม่เอาใต้ทางด่วนแล้วเนาะ
่
อันนี้
ไม่แต่แต่ไม่แว้นเนาะ
อันนี้สมใจเรามะเพราะหลังก่อนหน้านี้เราบอกไอ้ว่าเราอยากได้คนในเครื่องแบบอันนี้เต็มเลย สมใจเรามะ
จริงๆมันก็ไม่เกี่ยว
อ๋อแต่มันพอดีเลยเนาะ
เป็นหยอกเป็นหยอกคือเพื่อนพอเพื่อนเป็นตำรวจเป็นผู้กอง เราก็แค่หยอกเพื่อนว่า ถ้าแต่อย่าลืมเพื่อนนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ได้จริงๆขอแค่เขาเป็นคนดี แค่นั้นเองคือแพทไม่ได้ต้องการอะไรแล้วแพทชอบเป็นคนตรงๆ
ครับ
คือเราอะตรงมาก เพราะฉะนั้นการที่เรา เรารู้สึกเราตรงเราแฟร์มากๆอะค่ะ เราก็อยากได้คนที่ตรงแล้วก็แฟร์กับเราบ้าง
เออแต่เขาก็ตรงมากเลยนะ
ณตอนนี้ไงเขาก็ take action เขาก็แสดงให้เราเห็นแต่ว่า เราก็ยัง อะไรไม่ได้ แต่แต่แพทแค่ keep ความรู้สึกดีๆ แล้วก็ ถ้าวันนี้มันมีความสุขมันก็โอเคแล้วอะ
เลสซิ่งว่าไงดูเหมือนถูกใจเลสซิ่ง
เรา happy มากงงเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่า อืมเขาเข้ากับเพื่อนเรา เขาเข้ากับลูกเราได้ด้วยมั้งคะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมัน มันโอเคสำหรับเรา
คือคือแพทมีโอกาสได้เจอทางฝั่งครอบครัวฝั่งผู้ชายฝั่งของผู้ชายบ้างหรือยัง
ทุกคนแล้วค่ะ ใช่ใช่
เป็นไงบ้างฮะกับกับการ
ฝากเนื้อฝากตัวแล้ว
ไม่อ่ะคือ เขากลับกลายพอเป็นเรื่องอย่างเงี้ยเขากลับกลายเป็นห่วงเรามากกว่าลูกเขาอีก เหมือนแบบให้ลูกเขาระวังก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร เพราะเขาบอกว่า สิ่งหนึ่งคือ เขาเขาเป็นห่วงเรากับลูกอ่ะ
ครับ
อืม
เราก็เลย happy ว่าเอออย่างน้อยเขาก็เข้าใจ
แต่ จริงๆเขาเข้าใจในงานของเราไหมเพราะว่าเราทำงานทั้งวัน
จะบอกว่าแพทกับแพทก็ต้องเข้าใจงานเขาด้วย ไม่ใช่แค่หวังว่าจะให้
เขาเข้าใจเรา
เขาเราเข้าใจแต่เราคนเดียว เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วย ในเมื่อถ้าเราต่างคนต่างเข้าใจกันมันก็ไม่มีปัญหาก็ทำงานกันอย่างสบายใจค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้พี่แพทรู้จักกับจังมาก่อนไหมครับหรือว่าเพิ่งมารู้จักกับ
เลส
แพทเล่นละครกับการ์ด
พ่อ อ๋อ
ตั้งหลายปีแล้ว แล้วการ์ดก็เป็นเพื่อนกับนับอีก
อ๋อ
มันก็วังวนกันไปหมด
ก็เลยไม่ต้องปรับอะไรกันเยอะ
มีเบอร์นับมั้ย
ใช่วังวนกันไปหมด
อืม
ทำไมอยากให้นับดิวใครให้
เขาดิวมาดีทุกอย่างเลยเนอะ
เธอนางมีในสต็อกเยอะนะ
เอ้ยแหละ
ไม่จะดิวชุดน้ำ
ไอ้
เลสเรียกเขาว่าอะไรอะคะ
แค่พี่ถามหน่อยนะว่า
เลสเขาไม่ว่าอะไรเลยค่ะ
เรียกเรียกเขาว่าอะไรเรียกเรียก
เรียกเรียก
นาค่ะเรียกคุณนา
เรียกคุณนา
คุณนา
แค่ถามหน่อยนะวันนี้ถ้าเราจะเรียกคนที่จะเข้ามาว่าเป็นแฟนมันจะต้องมีส่วนประกอบยังไงบ้างนะวันนี้
อุ้ยยากจังเลยอะ
keyword เลยนะ
keyword เลยนะ
สามสิบวิจับเวลา
อุ้ยแต่ละสามสิบปีเหรอ
เราเล่นเราเล่น
เออจบละเออ
ไม่รู้เลยว่าจะคือส่วนประกอบคือคง ต้องเป็นคนดีป่ะ
อืม
ต้องไม่โกหก
อ้าว
เราต้องเริ่มจากการที่เราคุยกันก่อนอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องของการ support ถ้าได้ด้วยก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ก็อ่ะมาค่อยคุยกัน
แล้ววันนี้เป็นแฟนไหมครับพี่หรือว่าแบบเปิดใจ
อืม เดี๋ยวถามเขาก่อนได้ไหม
เออเขาเป็นแฟนอยู่แล้วแหละ
เออ เดี๋ยวถามเขาก่อน เป็นไม่เป็น
ถ้ามีคู่แข่งอื่นๆล่ะคะ
คู่แข่ง
คู่แข่งคนอื่นเหรอคะ
คนอื่นล่ะคะ
หมายถึงของเราหรือของเขา
ของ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 มามามาจีบเราอีก
ถ้าถ้ามีคนอื่นมาหาเราอีก มีหนุ่มๆคนอื่นๆอย่างเงี้ยมาชิงด้วย
ทำยังไงดีอ่ะ
เราสวยเราสวย
ไม่มี
เออ
แหม่เปิดขนาดนี้ใครจะกล้าเข้ามาล่ะคะ
แต่เรื่องอายุไม่มีปัญหาเนอะ
ถ้าเราผ่านตอนสิบปีมาได้ แปดปีไม่น่ามีปัญหาแล้ว
แพทแพทกังวลไหมว่าความรักของแพททุกครั้งเนี่ยสังคมจะจับตามองตลอดเลยอะ
ดีแล้วก็แสดงว่าเรายังเป็นที่พูดถึง
อืม
ไม่ใช่ลืมกันไป ดีแล้ว แล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาอย่างเงี้ย ดีแล้ว
แต่บางคนบอกว่าแบบว่าอีกวันหนึ่งมีข่าวกับอีกคนแต่วันนี้แบบมาเปิดตัวกับอีกคน
ดีแล้ว จริงๆอะข่าวกับอีกคนน่ะอย่าไปอย่าไปเข้าใจอย่างนั้น
เออเออ
เขายังไม่ทันเริ่มด้วย
อืม
แล้วอย่างที่บอกคือจิ้น คือมันเป็นการจิ้น ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ หรืออาจจะใช่ในอนาคตไม่รู้ แต่ณวันนี้ถ้าให้พูดถึงเขาอะคือยังไง เขาอาจจะเป็นอนาคตของแพทก็ได้
อ่าเอาถามเลยแบบ
อ่ะ
เขาก็ขอแบบเหมือนแบบว่าก็ยินดีถ้าเราแบบว่า
น่ะเรารู้เยอะนะเราพูดสิ
เขาก็เหมือนยินดีกับเราด้วยถ้าถ้าแบบว่าเราที่จะแบบ
คือหนึ่งอย่างที่อย่างที่อย่างที่ปอพูดเลยค่ะ
ตัดสินใจตรงนี้
ว่าเขาเองเขาก็ยังไม่ได้เริ่ม แล้วเขาจะคาดหวังอะไรจากการที่ตัวเขาไม่ได้เริ่ม
อืม
แต่การที่เขาเห็นเรามีความสุข มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว ถ้าถามแพทวันนี้ ใช่วันนี้มันอาจจะอาจจะอาจจะยังจึ๊กจักจึ๊กจักหรือไม่ใช่ แต่ก็ไม่แน่ว่าปออาจจะเป็นอนาคตของแพทก็ได้
อืม
ถูกไหม
ก็คือปอยังมีสิทธิ์ในอนาคต
ตราบใดที่ฉันยังมีลมหายใจ
เออ
โอ้โห
โอเค
อืม
เนาะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแพทณปภา